ก็ปบลงมาเฮ็ดทางลุ่มเด้
โดยกับสบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะบรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้องอยู่ฝั่งลาวมื้อนี้หนาวแฮงพี่น้องเอ้ยหลังจากเมื่อวานนี่ก็ลมแท้ลมว่าจนตูบเราอยากเพพุ่นละเพแล้วก็แปลงใหม่พี่น้องเอ้ย
บ่ได้เฮ็ดเพตั้งเพ
ตั้งเพ <laughs> ดึงซอยกันบักหลายๆคนหนึ่งจังอยู่พี่น้องว่านี่ไม้มันก็หักเอาผ้ากระจาดมาแอม โอ้ เด้ยเด้ยเด้ยเอ้ยมาย่านมา โอ้ แดดกับพันออกพี่น้องเอ้ยมืดอึมครึมอยู่คือฝนสิตกนี่มื้อนี้ ย่านแต่ฝนตกแหละพี่น้องเพิ่นก็เร่งมุงอยู่บ่เรามุง แล้วแหละข้างหน้ายังส่วนข้างหลังพี่น้องเอ้ย เพิ่นมามุงแต่เช้าๆพู้กับพ่อไอ้เทว พ่อไอ้เทวเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานเลยบัดนี้ กับเรามุงผู้เดียวเล่าบัดนี้พี่น้องเอ้ยกับสาวนางเป็นผู้ยืนให้ บางเทื่อสาวเล็มน้อยก็ไปยื่นให้น้ำเปลี่ยนกันบัดนี้ไอ้เทวตื่นแล้วก็เลยว่า เอาไอ้เทวสาวนางเป็นผู้ยื่นสังกะสีทั้งนั้นพี่น้องเอ้ย แล้วแหละเบื้องนี้ ตัว เราก็เร่งไงมันแล้วไปไวหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเราผู้เดียวทั้งเทิงบัดนี้พอไอ้เที่ยวก็ไปเฮ็ดงานมื้อนี้ โอ้ไม้เที่ยวน้ำอันนี้ก็ได้ ตัวหนาวแท้วะ หนาวบ่เที่ยว หนาวบ่ หนาวบ่น้อทางนี้
หนาว
<laughs> หนาว
หนาวแฮง
เอ้ยถึงเป็นหวัดถึงหนาวเนาะ
แม่น
เป็นผู้ยืนสังกะสีนั่งดิ
สังกะสี
เจ้านางเป็นผู้ยืนพอไอ้เที่ยวก็ไปเวียกเช้านี่น้องชายชายน้อยมายืนซอย ขึ้นสองคนเช้านี่ มีจะเพิ่นไปเวียกละ
ย้ายไปขึ้น ภูผาตองเหลือง
ฮะ
ย้ายไปภูผาตองเหลือง
<laughs> มุงข้างนี่ตอนเช้าจังหน่อยก็สายจังหน่อยก็แล้วเลยนี่ แล้วก็ลงมาทางพื้นปูแป้นแล้วบัดนี้ ลงนะแม่เทวลงบ่ ให้ลงยืนนะไหม <laughs>
ก็ติดเนาะ
ติดอยู่เนี่ยบ่ได้อยากลงหนาวอ่ะแม่ ใช้ผ้าพันคอเอื้อยฝนนี่
ใส่แล้วเด้เด็กน้อยเขาบ่ค่อยใส่
ทุกคนว่าลมพี่น้องลมหนาว นางลง นางลงเบิ่งเอื้อยนี่เอื้อยนางละหนึ่งสังกะสีผู้เบิ่งยืนให้พอเราตกต้องปังอยู่ค่ะ โอ๊ยโอ๊ยเจ็บโอ๊ยจนอยากล้ม นี่ยังตะปูเฮีย ว้าตะปู สบายดีเด้อแต่เช้า <laughs> หนาวบ่
โดยสบายดีหนาว
หนาวอู้ตะ มื้อนี้ผัดหนาวพี่น้องแล้วสิดังไฟผิงพี่น้อง
หนาวไหม
<laughs>
ดังไฟพอได้พิงเล่นเขาเล่นออก
ดังไฟผิงพี่น้องเอ้ย มีแต่ผู้ไปเวียกแหละมื้อนี้ไปเฮ็ดงานผู้ไปโรงเรียนแน่ หาพี่เทว หนาวบ่ พี่เทวก็หนาว มาสิอุ้มมันจังอุ่น อุ้มเอามันจังอุ่น นั่งนี่อุ่นนี่ ตุ้มเพให้ก่อนนี่ ห่างเบิ่งพวกเราตกทางคาพวก พอเราตกหลังคาต้องฟัง ต้องฟัง พูดว่าแดดก็บ่ออกแล้ว
เสียงบ่มี
เสียงบ่มีบ่
เสียงบ่มี
น้องนางก็บ่สบายนี่พี่น้องเอ้ยมันไข้ กินยาแล้วก็นอนเพิ่นว่าคืนนี้
ยาเป็นเฉาสนุกเลย
กินยา2 เม็ดว่าสลบเลยเพิ่นว่านอน หลับปานหยังเพิ่นว่า พูดว่าลมมื้อนี้ก็สิลมอีกเบิดมื้อแล้วมื้อนี้ก็ได้
แม่นและนี่อาการมาแต่เช้า
มื้อนี้ ลมมาบ่ได้กันเย็นจ้อยๆ สิฮอดสงกรานต์แล้วยังหนาวอยู่
ใกล้จะได้นี่เนาะ
ใกล้แล้วเด้นี่ยังแต่บ่ได้หึง สิหมดกลางเดือนหน้า
มันวันที่10ปลายเดือนหน้านี่บ่
14เดือนหน้า14 15 16น่ะสงกรานต์ หนาวบ่เทว หนาวแล้วจังหน่อยใหญ่ดังไพ่แล้ว
เหล็กตะปูให้นะ
จังหน่อยมาดังไพ่แล้วฮะ
เหล็กตะปู
ตะปูผู้ข้างนั่น
ตอกสังกะสี
ตัวไปทงยางทิ่มอยู่ทางนั้น น้องนาง
ไปใส่บ่แล้วบ่มุง
เนาะโอ้ยแดดบ่ได้ออกนะมื้อนี้แล้วอยู่แล้ว <laughs> แดดก็ฮู้อยู่ว่ามุงสังกะสีก็บ่ออกแล้วแดดก็ได้ มันสิฮ้อนคันมันแดดพัดมุงสังกะสีพัด
ยังหาแผ่นหนึ่งเนาะ
ยังหาเพนบ่
เออเออ
อ้าว
ไปจับจกนะ
เอาไปทางไหน
โน่นพี่ บ่ตัวนี้บ่
เมื่อตอนนั้นแหละ
พี่พ่ออยู่วะเนาะ
เราซื้อมาจากกองเมื่อคืนนี้
จักกล่อง
ว่าคือว่ายังลายอยู่นะ
สามสี่กล่องคุณบ่
แต่ยี่เขาเก็บกล่องเปล่าไปถิ่มเธอได้กล่อง
เจ้าขึ้นใจทงทำอิฐนะสามกล่อง และโยนขึ้นให้พอไอเทลตัวนี้ กล่องหนึงบ่
เบิ่งเอากล่องตัวนั้นเลยจ้ะ
เอาจะได้
โอ้ จาวอีกเลยเนาะสู
<laughs>
มันบ่หลายได้นับเบิ่งกว่ากล่องหนึ่งมันมีจักอัน
บ่มีกล่องเปล่า
วาย
จากอันจกเขาซื้อมาจ้ะ
จักแล้วเมื่อวานนี่ก็บ่ได้เบิ่ง มีแต่หิวมาโลด
เก็บไว้ในถุงยาง
ก็ประมาณ 3-4กล่องนี่แหละ
โอ้ยคันสี่กล่องบ่พอ แต่ตัวนี้ตัวเก่าตัวนี้ก็ยังหมดสามกล่องเอา
เขาบอกว่าหกเด้อว่ะ
จักเขาซื้อจักกล่องละ ก็หิวมาสิทงอันนี้มานั่น สมมุตินับกล่องเปล่ามันเบิ่งพุ่นแหละ <laughs>
กูได้เขาเก็บไปถิ่มเธอได้กล่อง
คันว่าโตเก่ามันชามกล่องก็นับออกคันเดเด็กกล่องที่นี่ล่ะ
คนก็เพีย
บ่แม่นเอาไปทิ่มนำบ่
บ่มี
<laughs>
โอ้ยบอกไป
ไปเบิ่งไหมไปเบิ่งไหม
ว้าว
วะ
ไปหาอยู่กองขี้เหงื่อว่าเต็มกล่องหมดละ
บ่แล้วเด้อนี่เด้อ
มีห้ากล่องทำผิดนะ
<laughs>
กล่อง
นับเบิ่งดูค่ะ นับแยกออกชามแล้วก็นับเอาบัดนี้
กล่อง
ฮะ
พวกกล่อง
ทุกกล่องทั้งบ้านนี่บ่
เขาซื้อมาซีแสดงว่าเนาะ
เขาบอกว่าหกเด้อว่ะ
หกกล่องนับทั้งกล่องบ้านนี่บ่
เออรวมกันท่านแหละ
แสดงว่าเขาซื้อมาสี่กล่องตัวนั้นสามดิ
ใจ ใจ
หืม
ใจ
ใช่จังกะสี ทางนี้เป็นสีดังไฟผีกบ่ <laughs> ดังกองเก็บขี้เหงื่อนะจนแปลนบ่มีอันจูดแล้วบัดนี้นะ นี่แต่สิหาพื้นแถวแคมนอกพุ่นแล้วบัดนี้
อยู่บนนั่นบนนี่แหละ
เก็บไว้แน่มันตกนะเลยตะปูนะ
ดังไฟพิงแล้วบัดนี้
หาบนซอกกลาง
บ่มันบ่มีขายเนาะอันนี้นี่ฮะอันแบบมัน
ฮะ
เขาขายเป็นโลหั่นล่ะ
แต่เป็นกับเนาะมันนี่น้อย
มันน้อยครับ พวกไฮโซเขาใส่
นี่แต่ จังหน่อยออกไปซื้อใหม่แล้ว
พวกอัน
มาพิงไพ่เทว
มันเป็นกล่องพวกไฮโซเขา อันเฮือนไฮโซเขาใส่
<laughs> ซื้อตัวกระปุกกุบ กระปุกกุบเป็นโลเนาะสบาย ดังไฟพิงระบาดนี่พี่น้องเลย แต่ละมือเพิ่นว่าฮ้อนโพด <laughs> แต่ละมือฮ้อนโพดมื้อนี้ได้ดังไฟพิง ดังไฟพิงไอ้เที่ยวพิงไฟก่อน เอ้ย ทางนั้นเป็นเห็ดเรือน แล้วนางมันเป็นหนึ่งภาษีให้เรา มาเดี๋ยวพิงไฟเด้อทางนี้ หนาวบ่เทว
มันฮ้อนก็ฮ้อนมันหนาวก็หนาว
มายังไปเก็บพื้นมากัน แต่ละมือพันฮ้อนโพดมื้อนี้ไม่ได้พิงไฟ เล็กๆสายไปจังหวัดไทย
ของโมเทลนี่มันใช่ท่งไปเลยจ้ะ
ว้าว
ตัวตอก จามแผ่นลงไปเลย
แรกจะทงส่งว่าสิไปจะทงส่ง
บ่ไปดอก
โหลยันวะเนาะ
ไปมันกันอย่างยากแหละ
เออก็ย่างย่างเลยมันเมื่อก็แก้ไว้ในเฮือนอะไรสิ
เออ
ยันว่าจกออกจากทงยางมันเลย
มันจังมันบ่หลาย
มันน้อย แต่สิแม่นั่นแหละเนี่ยสามกล่องว่านี่ก็ยังได้แต่เท่านี้เห็นไหมว่าได้แล้วเนาะข้างนี้ บัตโตบัตโตตอนเช้าชุดหันแล้วก็ยังน่าได้ฮอตที่โอ้ย ไปทางนี้เด้ออยู่ทางนี้ สามกล่องสี่กล่อง ตอกแต่หั่นว่าเขาทัน
เอาอันนั้นแหละ สามอันหนึ่งสามแถว
ตามแถวทางนี้นะ
ทางนี้นะสี่แถวสี่โต
แต่แม่นะแหละทำเนี่ยสี่กล่องนี่ก็เบิดเลย <laughs> เนี่ยสี่กล่องเนี่ย อันหกกล่องคือจะว่ากับสิพ่ออยู่ดอกเขาซื้อมาสี่กล่อง
โอ้หมกหัวเอาไปฝากป้าป้า
แล้วโหพี่ กินไข่แบบนี้มืดเลยไปซื้อรถมาเลย มีรถไป หนาวปะ ว้ายหนึ่งสุขสั่นมา ปูเป็นแล้วก็ไข่ดอกกากะเตะยังไงเนาะเนาะ ยังได้ไม้เนาะ มันคือไม้ ตัวเส้นใส่อันนี้ดิ วันที่เอี่ยมนี่แหละ อ่ะลูกเลยได้บาทนี้ เออไปทิ้งบัดนี้
เอ๊ะ ตอกตอกเลย
นี่ ตึงตึงตึง
ดึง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 
เสียงรถตะปูตะปูคือสิบ่พอ อ่านผู้มาเสียหญ้ามาอีกแล้วผู้รถมาเสียหญ้ามาแล้วเที่ยว อะไรพ่นมาเสียหญ้าแล้ว เสียหญ้าสวนมันแล้ว ตะปูบ่พอซ้ำพี่น้องเอ้ยยันได้ ถ้าน้องละตีมาผู้ใดบ่มีรถไป รถอยู่เฮือนก็พอไอ้เที่ยวไปเวียกแล้ว เสียหญ้า เสียหญ้าเท่าพร เสียหญ้าเท่าพรนี่รถเพิ่นมาเสียหญ้าอยู่สวนใกล้ๆนี่พี่น้อง สวนมันเพิ่น ถอนหญ้า สวนใกล้ๆแล้วนี่แหละพี่น้อง เขาเสียแปลนไปแล้วยังแต่ทั้งส้นพุ่น
อ้าวนี่เล็กตะปูเบิด
ตะปูกระเบิดพี่น้อง บ่
สั่งไว้อยู่ได้สั่ง
อยู่ได้แล้วอ่ะ หืม
ไม่ต้องการอยากใส่สั่งเอื้อนทั้งนี้เด้อ สั่งไว้ได้สั่งเลย
<laughs> เออมาน้อยเนาะมื้อนี้เนาะ เมาให้มันแล้วเด้อมาสองคนน่ะเด้อ <laughs> เออ
เออ
แล้วใกล้สิแล้วแล้ว มาสองคนมื้อนี้เนาะ
เอออากาศดีอยู่
ใครแต่มันบ่ฮ้อนมื้อนี้นะ
อากาศดีมันนี่เฮ็ดเวียกนั่น
ผัวเสียหญ้ากับบ่ฮ้อนปานใด
ไปอยู่เฮือนบ่ได้นั่งได้นี่
เออเฮ็ดเวียกแล้วเนาะอากาศแบบนี้
เออโลกหันโลกนี้ยุ่มหันยุ่มนี่แล้วปลูกนั่นปลูกนี่ไปซะ
เออตอนอยู่แต่กี้เนาะตอนอยู่พุ่นแต่กี้บ่ได้อยู่
อันนี้บ่มีน้ำมันปลูกบ่ได้แล้ว
เทวไปนะแม่ซื้อตะปูฮะ ไปเด้อเจ้าเด้อ เบิดแล้ว ห่าน <laughs> ตะปูเบิดก่อน
มาวนทั้งลุมบ้านวนปูทั้งลุม
นี่จากแฟนปะ นี่สี่เนาะ
ยังสี่เพนตะปูเบิดก่อน ลงแล้วบัดนี้
ลงเลยเลยนะ
<laughs>
ลงบ่ได้แล้วเบิดเลยเนาะ
เบิดแล้วพอเราเบิดแล้วเทวลงแล้วบัดนี้
ใช่กันแล้วเลยเด้
เนาะเพราะมันบ่แดดนี่
เออ
ตอนแรงพูดแล้ว
เออตอนแรงแล้วก็ถือละ
แรงอย่างขึ้น ลงแล้วพี่น้องตะปูเบิด ลงทั้งตอกทั้งหลุมอ้าบัดนี้มีตะปูใหญ่
มา เอานี้สักทีนะ
อันนี้อันนี้
อันนี้แล้วของเขาเตะเอาเขาแจ้ผม
อยู่ในเตะได้นี่
เอามาไว้พี่
ไว้เทวข้างพี่
เออเด็กน้อยสิเตะผู้ใหญ่สิเตะแล้ว ญาติ รู้พ่อตะปู
ลงมาหลุมแล้วมันถ้าเรามาแล้วบัดนี้ ตะปูเบิดแล้วพี่น้องลงมาทางหลุมบัดนี้ มาเกียมใส่คางใส่เส้นบ่ใส่หยังอะไรเพิ่นเอิ้น
ทั้งหลุมก็เบิดเบิดคือกันเบิดคักแล้ว
<laughs>
ตะปูหน่อย
จักหน่อยจอยจักหน่อยก็ไปซื้อ
ผมครับผม
ทั้งหลุมก็สิเบิดคือกันตะปูไป
จอยจักหน่อยเพิ่นจังไปซื้อใหม่ ลงมาทางหลุมพี่น้องบัดนี้ เกียมใส่แป้น ใส่แป้นแล้วก็โอ้ยสำแล้วแล้วบัดนี้ แล้วก็มีแต่แอบแล้วก็จากขึ้น ได้ขึ้นนอนแล้วบัดนี้ อย่าไปใกล้เทียวมันสิทับ ไม้สิตกสิตีน <laughs>
โอ้ย
สั่งเราเนาะ สั่งเราในตำนานเห็ดผู้เดียวก็ได้อยู่นี่ <laughs> สำหรับคลิปนี้สาวเล็มน้อยก็จะได้ขอจบคลิปไปเด้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆที่มาให้กำลังใจเพราะว่า ไอ้ตะปูเบิดทั้งเทิงกับถ้าจังหน่อยซอยจังหน่อยมีรถไปซื้อเพิ่นเลยน้องลาตีมาเพิ่นเลยพี่น้องบอกเขามีมาจังหน่อยเพิ่นก็มาเนาะ ก็สิได้ไปซื้อเหล็กตะปูแล้วก็มาตอก แล้วก็เฮ็ดทั้งลุ่มบอนสิใส่แป้นปูแป้นมื้อนี้พี่น้อง แล้วก็สาวเล็มน้อยสิมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่เด้อพี่น้อง ตูบอนอยู่บอนเช้าเฮือนแม่อุตมะเนาะค่ะน้องนางแล้วก็หลานๆแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วพี่น้องสบายดีเด้อ
ที่ผม